อันนี้เราอยู่กันที่จุดบูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ อันนี้เป็น สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ เนื้อทองด้านนะ 12 นิ้วนะครับ 20,000 บาทนี่ องค์ยังใหญ่เลยทุกคน นะครับ เนื้อทองด้านนะครับ เลขโค้ด67นะทุกคนนะ ด้านหลัง เป็น 12 นิ้วนะครับ อันนี้เป็น 9 นิ้ว 9 นิ้ว 15,000 ลมดำ นี่ ทางวัดก็มีพระบูชานะครับ ให้ได้บูชากันแล้วเป็นพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ ขนาด 5 นิ้ว ปิดทอง 12,000นะครับนี่ 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้วลมดำ 8,000 นะครับนี่ก็สามารถ มาเช่าได้ที่วัดนะทุกคนนี่ พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ 8,000 5 นิ้ว 3 นิ้วแล้วก็ 4,500 อันนี้ปิดทองนะครับ นี่ลมดำ 3,500แล้วก็มี เหรียญกลมนะครับ7 เซนติเมตรนะ เนื้อทองแดง ราคา 2,000 นะครับ สร้าง 2,000 องค์นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเนื้อเงิน 4 เซนนะครับ 1,000 บาทนี่เนื้อเงิน 4 เซน แล้วก็เนื้อนวะนะครับ นวะ 4 เซนนะสร้าง 2,000 องค์ 2,000 บาท นี่ก็เป็นเหรียญทองแดง 4 เซน 5,000 องค์นะครับ สร้าง 5,000 องค์ 500 นี่ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ องค์เล็กๆนี่ 2.4 เซนนะครับ สร้าง 1,000 องค์ 3,000 บาท
อันนี้
นี่แล้วก็เป็นเนื้อนวะนะครับ
จะ
2.4 เซน นะครับ สร้าง 3,000 องค์นะ 1,000 บาท
อันนี้
นี่เป็นเนื้อทองแดง 2.4 เซนนะครับ สร้าง 10,000 องค์นะครับ 300 บาท แล้วก็อันนี้เป็นรูปเหมือนสมเด็จนะครับ 3 นิ้วลมดำนี่ 2,500 ทองด้านก็ 2,500 ด้านในก็ 5 นิ้ว 5 นิ้ว 5,000 บาทครับ มีลมดำแล้วก็ ทองด้าน
ขอดูหน่อยนะ
นี่ 1.5 นิ้ว
พิมพ์นิยม
1.5 นิ้ว 600นะครับ แล้วก็ 1 นิ้วนี่หมดนะครับ ขายดีมาก 1 นิ้ว นี่เป็นชุดทองคำนะครับ พิมพ์คะแนน
ก็อันนี้ฮะ
นี่ พิมพ์คะแนน ทองเงินทองแดงนะครับ
อ่าตรงนี้ใช่ไหมไป
เนื้อโลหะ 3 องค์เลย 17,000 อันนี้ก็เป็นเม็ดแตงนะครับ อ๋อด้านนี้เป็นเม็ดแตง สลับกันนะครับเม็ดแตงอันนี้พิมพ์คะแนนนะนี่กล่องแดงๆพิมพ์คะแนน 17,000 เท่ากัน มีใครที่ตามหาพระประธาน ยิ้มรับฟ้านะ5 นิ้วนะครับ5 นิ้ว3 นิ้วมีแล้วนะครับ ราคาก็ 12,800 นะครับ 4,000 3,500นี่พิมพ์คะแนน5 องค์ สร้าง 30,000 ชุดนะครับ 1,000 บาท พิมพ์นิยมนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ สร้าง 5,000 องค์ 1,500 นี่ก็ เนื้อนวะพิมพ์เจดีนะครับสร้าง 2,000 องค์ 1,200 นะแล้วก็ บัวตูมนะครับเกศบัวตูมเนื้อนวะสร้าง 2,000 องค์ 1,200 นะครับแล้วก็เนื้อนวะฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซม สร้าง 2,000 องค์ นะครับ 1,200 แล้วก็พิมพ์ปกโพ สร้าง 2,000 องค์ 1,200 นะครับอันนี้พิมพ์คะแนนสร้าง 5,000 องค์ 500 บาท ต่อไปเป็นเนื้อสำริดนะเนื้อสำริดก็มี พิมพ์นิยมนะครับสร้าง 5,000 องค์ 1,200 พิมพ์เจดีนะครับสร้าง 2,000 องค์นะครับ 1,000 บาท เกศบัวตูมสร้าง 2,000 องค์ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ ฐานแซมนะครับสร้าง 2,000 องค์ 1,000 บาทนะครับสำหรับเนื้อสำริด แล้วก็พิมพ์ปกโพสร้าง 2,000 องค์ 1,000 บาทนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์คะแนนนะนี่พิมพ์คะแนน สร้าง 5,000 องค์ 400 บาท
ไม่มีคน มีแค่คนเดียว
นะครับ ทุกพิมพ์ ก็มีเลขโค้ดนะเลขโค้ดตอกด้วยนะครับสำหรับเนื้อโลหะนะ มีชุดคะแนน ได้5 องค์เลยนะครับ5 พิมพ์ ก็เป็นเหรียญนะครับ เหรียญรูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โต
ตามราคา อันนี้ค่ะอันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้ไม่มีค่ะหมอ
ก็มีพระผงด้วยนะครับพระผงนะ พระผง สักครู่นะ นี่สำหรับวันนี้ก็ เช่ามานะครับ นี่หลายองค์เลยนะครับ มีหลายพิมพ์เลยนะที่ได้มาวันนี้นะครับ พิมพ์นิยมนะครับปกโพนะครับ ฐานแซมแล้วก็บทฐานแซมนะครับนี่ นะ ฐานแซมแล้วก็พิมพ์ เจดีนะครับที่ได้มาวันนี้นะ
700ค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวส่งให้ถึงที่นะ ส่งให้ถึงบ้านนะ
นิยมเลย
ชัดเจน นะมาเช่าให้ถึงวัดนะครับทุกคน ต่อไปเดี๋ยวไปดูพระผงกันนิดนึงนะ พระผง นะครับนี่พระผงพิมพ์นิยมนะครับ สร้าง 200,000 องค์นะ300 บาทนี่นะพิมพ์นิยม JD นะพิมพ์ JD สีแดงนี้นะครับนะสร้าง 100,000 องค์ 200 บาทนะครับแล้วก็เกศบัวตูมสร้าง 100,000 องค์นะครับ200 บาทนะครับ แล้วก็ฐานแซมนะฐานแซมนี่สร้าง 100,000 องค์200 บาท แล้วก็ปกโพนะครับปกโพสร้าง 100,000 องค์200 บาท นี่นวะนะนวะน่าสนใจนะสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยมากนะครับ แล้วเป็น เนื้อโลหะด้วยนะครับ นะ นี่มี นวะกับสำริดนะครับ ไป จะไปด้านในวัดกันต่อคน อยู่ด้านหลังระฆังองค์ใหญ่นะครับทุกคนนะครับสำหรับจุดบูชาวัตถุมงคลของทางวัดระฆัง โฆสิตารามนะ วันนี้ก็รู้สึกว่าคนจะเยอะนะครับ
เก่งๆนะสอบ
มานั่งรอบุตรหลานสอบกันนะวันนี้ นะครับ นี่ก็เป็น หอระฆังนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปด้านในวัดกันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่าเรือนะครับ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย นะมีสมเด็จ วัดระฆังนะสมเด็จพุทธาจารย์โตองค์ใหญ่ อยู่ ตรงติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะ ประตูพรหมรังสีนะครับ เข้ามาในตัววัดกันแล้ว ด้านในนี้เป็น พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับทุกคนนะ ก็ที่วัดนะแจ้งอีกทีหนึ่งที่วัดยังมีให้เช่านะครับสำหรับพระบูชา พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับใครที่จองไม่ทันสนใจแล้วอยากได้นะครับอยากได้บูชาก็ มา บูชากันได้ที่วัด นี่พระประธานยิ้มรับฟ้า ไปกันต่อครับทุกคน ก็เหมือนมีกางเต็นท์อะไรกันด้วยนะไม่รู้ว่า วันนี้มีงานอะไรหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวลองพาเคาะระฆังกันนิดนึง ก็ นี่ขึ้นไปเคาะระฆังกันได้ข้างบนนี้ ขอตรงจุดนี้นะครับ สาธุ ด้านนี้นะครับนี่เป็นหอพระไตรปิฎก นะครับนี่อย่างนี้ หอพระไตรปิฎกนะครับ ขึ้นไปดู ด้านในกันดีกว่า นะสำหรับหอพระไตรปิฎก ก็เปิดให้ขึ้น นะครับไปชมด้านบนนะ มีต้นจันทร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ พระบรมราชินีนาถทรงปลูก มีสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงปลูก นี่นะครับ พาขึ้นไปดูด้านบนกัน นี่บริเวณด้านในนะทุกคน ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มานะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ผมก็มาบ่อยนะครับ เพราะว่าอยู่แถวนี้พอดีนะครับ ก็มาเกือบทุกอาทิตย์นะครับ ถ้ามีคนสนใจฝากบูชานะครับ ก็จะมาเช่าให้ FC นะทุกอาทิตย์เลยนะครับ และก็สามารถฝากได้นะครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ